Status ของตัวมีดเลย status ของตัวมีดเนี่ย power ที่ 86 หน่วย นะครับผมความแม่นยำ100 end speed ที่ 98 หน่วยครับผม เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ คุณอยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้ผมก็ จะมาทำคลิปบอกเกี่ยวกับการ หาเหรียญโทเค็นด้วยงบ 200 บาทนั่นเองหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่คนก็อาจจะไม่รู้นะครับผม รอบนี้คุณอย่าพลาดนะครับผมเพราะคุณพลาดรอบนี้แล้วคุณจะเสียใจ นะถามว่าเสียใจประมาณไหนก็เสียใจพอๆกับพลาด อะไรพลาด คา damage 100อะเท่า Barrett อะสำหรับคนที่มี Barrett แล้วก็แล้วไปนะก็อาจจะไม่คิดอะไรมากแต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ย คุณอาจจะ เสียดายแล้วคุณพลาดไปผมไม่อยากพลาดจริงๆนะครับผมเนาะ นะครับผมอย่างคลิปที่แล้วนะครับผมหรือว่าคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ Battle Pass ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับผมเนาะแล้วผมก็จะเป็นคลิปเนี่ยเป็นคลิปแยกที่ผมได้บอกไว้ว่าผมจะทำคลิปแยกมาให้ต่างหากนึง เนาะคลิปรีวิวปืนนี่อีกต่างหากนึงอ่ะอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเหรียญโทเค็นนะวิธีการหาเหรียญโทเค็นนะครับ ให้เราสามารถแลก Butterfly ถาวรได้ด้วยงบเพียง200 บาทเท่านั้น200นะ200เท่านั้นแหละ200เท่านั้นครับ200 บาท200 บาทปุ๊บคุณได้เลยนะคุณจะได้ Butterfly ถาวรเลยนะครับแล้วก็เหรียญเหลือด้วยนะครับผมเหรียญนี่จะเหลือด้วย เดี๋ยวผมจะบอกก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเราได้จากไหนอ่ะหลายคนอาจจะรู้นะหลายคนอาจจะไม่รู้อ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยคือตัว Battle Pass เองครับ แจกเหรียญโทเค็นเนี่ย สังเกตนะแจกเหรียญโทเค็นนะ แจกเหรียญโทเค็นทั้งหมดนะแจกทั้งหมด600เหรียญ600เหรียญ คำนวณแล้ว <laughs> คำนวณแล้วครับผม600เหรียญนะครับผมนะ600เหรียญนะ ก็เริ่มจากที่เวล1เนี่ย เฉพาะพรีเมียมนะเฉพาะพรีเมียมนะถ้าธรรมดาไม่นับเพราะธรรมดามันไม่ถึงครับ ผมไม่ได้ดูถูกนะแต่มันไม่ถึงตัวธรรมดามันไม่ได้กะว่าจะแจกธรรมดาอยู่แล้วไงมันกะให้เราเติมไงมาเอาตังค์นะ เวลแรกเนี่ย <coughs> เวล1เนี่ย เวล1นะครับผมเวล1เราได้50เหรียญนะ50เหรียญเวล2อีก10เหรียญนะบวกไปอีก10นะครับเป็น60ละ เราจะนับแค่พรีเมียมนะพรีเมียมก็เหลือๆละนะ เลเวล5เราได้อีก10เหรียญนะครับบวกเข้าไปเป็น70เหรียญแล้วนะตอนเนี้ย แล้วก็เลเวล10บวกอีก30เหรียญนะครับเป็น100เหรียญ เลเวล15บวกอีก50เหรียญเป็น150เหรียญครับผม เลเวล20บวกอีก50เหรียญเป็น200เหรียญนะครับ เลเวล25บวกอีก50เหรียญเป็น250เหรียญครับ นะครับผมเนาะแล้วก็ไปที่เลเวล33บวกอีก25เหรียญนะครับเป็น275เลเวล35บวกอีก50เหรียญเป็น325เหรียญ เลเวล37บวกอีก25เหรียญเป็น350เหรียญแล้วนะ350แล้วนะ เลเวล39บวก50 40 140อ่ะ400เหรียญแล้วนะ เลเวล40อีก50เหรียญ เป็น450เนี่ยคุณได้ Butterfly ถาวรละคุณได้ Butterfly ถาวรแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดู status ทีนึงเราได้ Butterfly ถาวรแล้วอ่ะเลเวล40เนี่ยอันนี้คือสำหรับคนที่ ไม่ได้เก็บเหรียญโทเค็นเลยสักเหรียญหรือเก็บแต่อาจจะมีน้อยหรือไม่ได้เก็บเลยเนี่ย Battle Pass รอบนี้เอาอยู่ครับผมรอบนี้ คุณได้เลย Butterfly ถาวรด้วยนะอันนี้เลเวล40นะ ต่อไปเลเวล41บวก50เลเวล42บวก50 550แล้วนะ เลเวล43 43บวกอีก50เป็น600เหรียญครับ เราจะได้สุดที่เลเวล43อันนี้พรีเมียมนะไอ ฟรีเราไม่ต้องนับจะนับก็ได้แล้วแต่ถ้าเอาแบบพรีเมียมเฉยๆเนี่ยเลเวล43เนี่ยคือหมดละเราจะได้ที่600เหรียญ600เหรียญเนี่ย600เหรียญเราแลก Butterfly ถาวรได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้า Butterfly ถาวรกันโอเคผมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บเกม Point Blank Butterfly ถาวรนี่ตัวนี้เลยอยู่ใช้ที่440เหรียญแล้วก็1 ID แรกได้เพียง1ชิ้นเท่านั้นนะครับผมเรากดเข้าไปเลยปั๊บเรามาดูที่ status ของตัวมีดเลย status ของตัวมีดเนี่ย power ที่86หน่วย นะครับผมความแม่นยำ100 end speed ที่98หน่วยครับผม เนี่ย440เหรียญซึ่งเรามี600เหรียญ600เหรียญใช่ไหมเราจะเหลือ160เหรียญ160เหรียญนะหวานเจี๊ยบสิกู เอ้ยย้อนกลับเดี๋ยวก่อน โอเค เหลือ160เหรียญถามว่า160เหรียญแล้ว เราทำอะไรได้บ้าง160เหรียญแล้วก็มาแลกของพวกนี้แหละอย่าง160เหรียญใช่ไหมสมมติเราจะเอา T77 ตัวเนี้ย7วันก็90เหรียญ90เหรียญได้7วันเราก็แลกไปนะครับผมเนาะ ซึ่งซีรีส์ Battle Pass พวกนี้มันจะใช้เหรียญมันจะใช้เยอะหน่อยนะมันใช้เยอะหน่อยครับผม เนี่ยเราอยากได้ตัวไหนเราก็แลกเอานะเราเหลืออยู่160เหรียญละก็ถือว่าเราแลกปืนมาเล่นฟรีๆก็แล้วกันนะครับผมเนาะ มันจะมีไอเทมให้เราแลกประมาณนี้นะครับ เนาะ ถามว่าอะไรไอเทมอย่างอื่นมีไหมก็ปืนซีรีส์อื่นมีไหมก็มีนะซีรีส์อื่นก็มี IC 2016ก็มีนะ อย่าง ไอ้พวกเครื่องประดับอะไรพวกนี้ก็มีนะ เครื่องประดับอันนี้100เหรียญเท่าไหร่15วันอันนี้สำหรับดูเลือดอ่ะอันเนี้ยน่าสนใจ100เหรียญได้15วันอันนี้น่าสนใจถ้าจะผมแลกเนี่ยปืนผมไม่ได้แลกนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับผม ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ Battle Pass ทุย ถูกละสำหรับ Battle Pass ถูกละสำหรับ Battle Pass รอบนี้นะครับแจกเหรียญ600เหรียญซึ่งเราจะได้มีด Butterfly ถาวรไปเลยนะครับส่วนคนที่ซื้อกล่องสุ่มเหรียญพรีเมียมก่อนหน้านี้ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย นะสำหรับคนที่เปิดกล่องเพื่อที่จะหาเหรียญโดยเฉพาะนะ หาเหรียญแล้วจะมาแลก Butterfly แล้วก็แลกตัวละครถาวรนี่ก็ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะสำหรับคนที่แลก Butterfly ถาวรไปแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้สูญเปล่านะพูดถึงอ่ะมันได้เหรียญมามันก็ไปใช้อย่างอื่นได้มันก็ไม่ได้สูญเปล่าแล้วก็มันก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ ก็รายละเอียดจะประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับผมแค่จะทำคลิปมาบอกว่าเฮ้ย รอบนี้พวกมึงไม่ควรพลาดเลยนะเข้าใจปะพวกมึงจะได้มีด Butterfly เนี่ยถาวรเนี่ยได้เพียงงบแค่200 บาทเองนะเว้ย พวกมึงไม่ควรพลาดเลยนะอันนี้บอกจากใจเป็นคนที่เราเล่น Point Blank เหมือนกันนะ สำหรับคนที่เติมน้อยหรืองบประหยัดหรือเติมเฉพาะ Battle Pass อะไรก็แล้วแต่ไม่เติมเยอะ คุณไม่ควรพลาดนะ ไม่ควรพลาดเลยถ้าคุณพลาดคุณเสียใจ <laughs> อย่าลืมแลกกันนะครับผมอันนี้ร้านค้า Token Shop เนี่ยมีให้แลกกันยาวๆเลยนะครับผมเนาะถึงเมษานู้นนะไม่ต้องกลัว ถึงเมษานะครับผมโอเคผมก็วันนี้คงลาเพียงเท่านี้ละครับผมไม่ได้มีอะไรจะต่อเนาะคือวันนี้ทำคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะก็คงไม่ได้กะว่าจะไปลงไปเล่นอะไรหรอกทำคลิปมาบอกเนาะสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ถ้าคนที่รู้แล้วก็รู้ไปสำหรับคนที่เพิ่งรู้ <coughs> จะบุกตันแบบนึง โอเคครับผมก็นะสั่งขี้มูกเสร็จละ ก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับคนที่อยากได้ Butterfly ถาวรผมมองว่า รอบเนี้ย เราได้ของเยอะนะเราได้ปืนถาวรด้วยได้ตัวละครถาวร2ตัวแล้วเราก็ได้มิน Butterfly ถาวรด้วยทั้งหมด4ชิ้นรอบเนี้ยเราจะได้ของจาก Battle Pass ถาวรทั้งหมด4ชิ้นคุ้มนะ เดี๋ยว200 บาทแม่งโคตรคุ้มเลย <laughs> โอเคผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครไม่อยากพลาด เกี่ยวกับข่าวสารเกม Point Blank หรือว่าเกมอื่นๆหรือ ช่องผมก็ลงเกมอื่นด้วยนะแต่หลักๆเป็น Point Blank เนาะโอเคครับเราพูดถึงต่อ Point Blank เนาะ ผมจะตัดบทตัวเองทำไมผมก็ไม่รู้สำหรับคนที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมใหม่ๆหรือเกี่ยวกับคลิปเกม Point Blank เนี่ยก็สามารถติดตามช่องผมได้เลยนะครับช่องผมก็จะทำเกี่ยวกับแนวนี้แหละถ้าให้ไปเล่นไปไล่ยิงกับผมอาจจะไม่เก่งแต่ผมจะเน้นทำคลิปที่แบบ เวลามีกิจกรรมอะไรมาเงี้ยผมจะเน้นทำคลิปแบบนี้มากกว่านะถ้าไม่อยากพลาดยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับผมไว้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้8นาทีแล้วผมบ๊ายบาย